อันนี้นะครับยางนะครับมาพูดถึงเรื่องยางที่เจอกันประจำนะครับ ยางนี่จะเป็นยางใหญ่ลูกค้าก็จะถามว่าปะได้ไหมปะได้ไหมนะครับ ต้องถอดออกมาดูนะครับว่าจะปะได้ไหมหรือปะไม่ได้นะครับ อย่างเคสนี้นะครับเนี่ย ตรงนี้ก็รั่ว ตรงนี้ก็รั่วแล้วแผลไม่แต่หนักๆนะครับเนี่ย ปะก็ไม่คุ้มนะครับเนี่ย ดิมดี ปะตรงนี้รั่วตรงนู้นนะครับ หลายจุดมากเลยนะครับเนี่ย หลายจุดหลายจุดหลายจุดมากเลยนะครับเนี่ย โอ้โห อันนี้ลูกค้ามาเอาพัดลมไปครับ พัดลมที่ซ่อมเสร็จแล้ว ยางก็ปะให้เรียบร้อยนะครับเบาๆต้องถือเบาๆเดี๋ยวนิ่มนวลนะครับถ้าหนัก ทำหนักเดี๋ยวมันหัก ต้องเบาๆจับเบาๆนี่นะครับ อันนี้เปลี่ยนใหม่คุ้มกว่าเป็นยางในเบอร์26x2ขอบ26เลยนะครับเนี่ย26x2 1/2อันนี้ ใส่ใหม่ดีกว่านะครับไม่ต้องไปปะนะครับ แต่นี้ถอดไปขายได้นะเนี่ย นี่นะครับเก็บไว้ขายได้นะครับเนี่ย คนที่เขาหาซื้อของเก่าเขาขอซื้ออันละ5 บาท ขอซื้ออันละ5 บาทไม่รู้เขาเอาไปทำอะไรผมก็ไม่รู้ พวกแบตเตอรี่ก็ขายได้แบตเตอรี่เก่า แต่ก่อนซื้ออันละ50-60 บาทเลยเดี๋ยวนี้ก็อันละ30-40แล้วแต่ขึ้นลงนะครับมีขึ้นมีลง เดี๋ยวมาพามาดูสาเหตุที่คันนี้ทำไมมัน ถึงเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยเกิดจากอะไร นี่เลย มาดูวงล้อ เกิดจาก ตัวนี้นะครับแห้งเกรียมฝืดนะครับจาระบีไม่มีแล้วก็ พอจาระบีมันเริ่มไม่ทำหน้าที่หล่อลื่นนะครับมันก็ มีขี้ดงขี้ดินขี้ฝุ่น แล้วก็ขึ้นสนิมแล้วก็ไม่หล่อไม่ลื่นนะครับเนี่ยลูกอัดก็เลยแบบ ขาดการหล่อลื่นเลยแข็งครับปกติมันจะหมุนฟรีนี่แข็งเลยแล้วก็ทำให้ ลูกปืนนะครับไปอัด เนี่ยบวมหมดเลยเนี่ย บวมเป่ง แล้วก็แข็ง แต่วงล้อนี่ก็พอใช้ได้แต่เก่าแล้วผุแล้ว เกลียวนี่ก็ใช้ได้ใช้ขวาเลย เดี๋ยวต้องรื้อมานะครับแล้วก็เช็คดูลูกปืนแล้วก็ถ้วย แล้วก็ลูกอัดตัวนี้นะครับโอ้โทษทีพอดีรถวิ่งผ่านเสียงดังไปหน่อยประตูนี้ปิดพอดีฝุ่นเข้าเยอะครับบ้าน เช็ดกวาดทุกวันนะครับ ก็เลย ซ่อมกับซื้อนะครับเปรียบเทียบกันแล้วนะครับ ก็เลยซื้อดีกว่านะครับเพราะราคาไม่เกินกันมาก ไม่ต่างกันมากก็เลยเปรียบเทียบกันแล้วชั่งน้ำหนักดูแล้ว เปลี่ยนใหม่คุ้มกว่านะครับ มาต่ออีกนิดหนึ่งนะครับ เมื่อ ตัวนี้นะครับมันฝืด มันแข็งมันฝืดมันไม่หมุนนะครับ ก็เลย บรรทุกของหนักนะครับบรรทุกของหนักอันนี้พวกขนปุ๋ยขนน้ำนะครับ รถวิ่งผ่านเสียงดังหน่อย ขนปุ๋ยขนน้ำนะครับ น้ำหนักเยอะนะครับ แล้วรถมันจะเหวี่ยงไปนะครับเหวี่ยงไป เมื่อตัวนี้ไม่หมุนไม่ฟรีนะครับ ทำให้พวกนี้หัก เนี่ยหักเละเลย มันหมุนฟรีไม่ได้นะครับ มันตึงแข็งมันผุ ขึ้นสนิมนะครับ แล้วก็ขาดการหล่อลื่นนะครับทำให้ซี่ลวด หักเละเลยนะครับ เละเละเลย แล้วก็ไปทิ่ม ไปจิ้ม ยางพรุนเลยนะครับ บางอันซี่ลวดขาดแล้วก็ไปทิ่มนะครับ เพราะว่ามันทุกหนัก ก็เลย จากการ ทำให้ใหม่เลยนะครับ เนี่ยเปลี่ยนล้อใหม่ไปเลย หักหมดแล้วซี่ลวด ซ่อมประมาณ500-600ตัวนี้เพลาไม่ดีด้วย แข็งตาย ยกชุด สบายใจกว่า แต่อันใหม่ด้วยไม่แพงกว่ากันเยอะ อ้าว จัดยังไงเจียมๆหนึ่งเส้นเบอร์26 คูณ 2 1/2โอเคเรียบร้อยล้อใหม่ ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดนะครับไม่ฝืดอีกแล้ว